สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง เรื่องนะครับ curve ของ circuit breaker นะครับ ซึ่ง คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมจะพูด ถึงเรื่อง curve breaker เหมือนกันนะครับ แต่ว่า จะเป็น curve ของ safety breaker นะครับ ของ safety breaker ชนิดHB type แล้วก็ SHB type นะครับ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของMCB นะครับ MCB นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ฟังเพลงไปด้วยนะครับ curve circuit breaker เนี่ยครับ เราจะแบ่ง เบรกเกอร์ออกเป็นอยู่ 2 ประเภทนะครับ หลักๆนะครับที่เราเห็นกันนะครับ ชัดเจนนะครับ มันจะมีอยู่ 2 ประเภทหลักๆนะครับ อันแรกจะเป็นนะครับ MCB นะครับ MCB MCB นะครับ อันที่ 2 จะเป็น M นะครับ CCB นะครับ MCCB แล้วก็ ประเภท พวก Air Circuit Breaker นะครับ ACB นะครับ จะแบ่งออก 2 หลักๆ ใหญ่ๆนะครับ ออกสองหลักใหญ่ๆ วันนี้ผมจะพูดถึง นะครับ MCB นะครับ MCB เนาะ เราจะพูดถึงเรื่องนี้นะครับ MCB นะครับ เหมือนในรูปเนี่ยครับ ใน ตัวนี้นะครับที่ผมถืออยู่เนี่ย จะเป็น MCB นะครับของยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่า ในเพจตรงข้างหน้าที่เขาพิมพ์ไว้เนี่ย มันบอกอะไรเราบ้างนะครับ มองเห็นไหมครับ โอเค อันแรกจะเป็นยี่ห้อนะครับ อันที่สองจะระบุว่าเป็น MCB นะครับ แล้วก็ C นะครับ32นะครับ2บอกแรงดันนะครับ230โวลต์ AC นะครับ แล้วก็ ความถี่นะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ควบคุมด้วย IEC นะครับ60นะครับ898 แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น ICU นะครับ ค่าการทนกระแสลัดวงจรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 6KA 6KA นะครับ body ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวนี้จะเอาไปติดตั้งที่นะครับในตู้คอน sumer นะครับ เป็นลูก circuit Breaker ย่อยนะครับ ลูก circuit Breaker ย่อย ส่วนการต่อการใช้งานเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ ผมจะ มีลงไว้อยู่นะครับ ที่จะ มาพูดกันในวันนี้นะครับ เรื่องนี้นะครับ เนี่ยครับ C32 เนี่ยครับ C32 ประเด็นในวันนี้นะครับ ก็คือ C32 C32 เนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า current 32 แอมป์นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ C32 นี่ก็คือ curve นะครับ curve การปลดวงจรนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น curve C แล้วก็พิกัดกระแส แอมแปร์ทิป 32 แอมป์นะครับ โอเค curve เนี่ยครับ curve มันจะมีอยู่ หลักๆอยู่ประมาณ 4-5 curve นะครับ curve แรกจะเป็น A นะครับ A หรือ Z นะครับ A หรือ Z และทีนี้จะเป็น B นะครับ curve B นะครับ ถัดมาจะเป็น C นะครับ curve C ก็คือตัวนี้นะครับ curve C เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมพูด curve ก่อน curve D แล้วก็ curve K curve 1นะครับ หลักๆเนี่ยครับ เราจะเห็นเป็น curve C นะครับ ที่ ซื้อขาย ตามท้องตลาดได้ง่ายนะครับ เห็นบ่อยนะครับ B เนี่ยก็ B นี่ก็เห็นนะครับ แต่ว่าไม่บ่อยนะครับ D ก็มีนะครับ A นี่ก็ หายากนะครับ K นี่ก็ค่อนข้างหายากนะครับ ตาม ท้องตลาดบ้านเรานะครับ แล้วทีนี้นะครับ แต่ละ curve นะครับ มันจะมีคุณลักษณะนะครับ แตกต่างกันไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเอา curve ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ curve ผมจะดูนะครับ ผมจะให้จุดนี้นะครับ เป็นแกน x นะครับ จุดบนเป็นแกน y นะครับ แกน y curve เนี่ยมัน จะบอกอะไรเราบ้างนะครับ แกน x เนี่ยครับ มันจะบอก เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ของ กระแสนะครับ เปอร์เซ็นต์ของกระแสนะครับ เช่น ค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 1 1นี่คือ 100% นะครับ 2นี่คือ 200% นะครับ สมมุติว่าเราซื้อเบรกเกอร์ 10 แอมป์นะครับ 1นี่ก็คือ 10 แอมป์นะครับ 2นี่คือ 20 แอมป์นะครับ ก็คือ 200% อันนี้ 300 400 นะครับ ประมาณนี้ ก็คือจำนวนเท่านะครับ อันนี้ 1 เท่า 2 เท่า 3 เท่า 4 เท่า ประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ส่วนแกนตั้งจะเป็นแกนเวลานะครับ แกน t นะครับ ผมให้ t นะครับ เวลาเป็นหน่วยเป็น sec นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ curve A เนี่ยครับ โอเค เดี๋ยว ดูเรามาดู curve ก่อน นะครับ curve แกนตั้งเนี่ยครับ curve แกนตั้งนะครับ แกนตั้งก็คือจุดนี้นะครับเนี่ย เห็นปลายปากกาผมไหมครับ ที่ผมขีดลงมาเนี่ย แกนตั้งนะครับ แกนตั้งเนี่ย จะเป็น curve นะครับ ปลดวงจรด้วย magnetic trip นะครับ ปลดวงจรด้วย magnetic trip ก็คือปลดด้วยสนามแม่เหล็กนะครับ ส่วน curve ที่โค้งๆไปเนี่ยครับ นะครับ จุดนี้ จะเป็น curve overload นะครับ หรืออีกอย่างจะเรียกว่า bimetal นะครับ จะ การปลดวงจรจะมีอยู่ 2 ลักษณะนะครับ โอเคนะครับ จะไม่เหมือนของ HB type นะครับ HB type จะปลดอยู่ ลักษณะเดียวนะครับ ก็คือ thermal trip นะครับ ด้วยความร้อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นความร้อนแล้วก็บวกด้วย สนามแม่เหล็กนะครับ โอเคนะครับ curve A เนี่ยครับ จะปลดวงจรอยู่ที่ 2-3 เท่านะครับ ตามกราฟนะครับ curve B จะปลดที่ 3-5 เท่านะครับ curve C เนี่ยจะปลดอยู่ที่ 5-10 เท่านะครับ แล้วก็ D นี่ 10-20 เท่านะครับ การใช้งานนะครับ ส่วนมาก curve A เนี่ยจะใช้กับพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่เป็นพวกค่อนข้าง sensitive นะครับ กระแสน้อยๆนะครับ พวกเซนเซอร์พวกอะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ curve B นี่ก็ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นพวก load ไม่เยอะนะครับ curve C เนี่ยจะเป็น ใช้พวก อาคารสำนักงานทั่วไปนะครับ curve C นะครับ curve D ก็ พวกอาจจะเป็น load มอเตอร์นะครับ พวกหน่วงเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ การอ่านกราฟกันนะครับ curve C นะครับที่เราเห็นบ่อย โอเคนะครับ Curve C นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ เขาจะปลดวงจรอยู่ที่5ถึง10 เท่านะครับ5ถึง10 เท่านะครับ สมมติว่าใช้พวกแสงสว่างพวก ในสำนักงานนะครับ ทั่วไปนะครับ เรามีเบรกเกอร์ 10 แอมป์นะครับ ที่มันเขียน 40 แอมป์นะครับ ถ้ากระแสเกินนะครับ กระแสเกินนะครับ 5 เท่า สมมติว่ากระแสเกิน 5 เท่า 10 แอมป์ของ 5 เท่าก็คืออะไรครับ 15 50 ก็คือ circuit breaker curve C 10 แอมป์ กระแสเกินที่ 5 เท่านะครับ ก็คือ 50 แอมป์ circuit breaker นะครับ จะปลดวงจรที่เวลาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราก็ลากขึ้นไปนะครับ จุดนี้นะครับ ก็ลากกลับมาเนี่ย ลากมาแกนเวลานะครับ ครับ เบรกเกอร์เนี่ยครับจะปลดวงจรภายใน0ประมาณ 0.015 วินาทีนะครับ เร็วไหมครับ เร็วนะครับ 0.015 นี่ ถือว่าเร็วนะครับ ไม่ถึงวินาที นะครับ โอเคนะครับ ถ้า กระแส เกินพิกัด 2 เท่าแล้วครับ 2 เท่าก็คือจุดนี้นะครับ ของ curve C นะ 2 เท่าก็คือเราก็ลากขึ้นไปนะครับ 2 เท่า ก็คือ ซื้อมา 10 แอมป์กระแสเกิน 2 เท่าก็คือ 20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์จะปลดเวลาเท่าไหร่นะครับ นะครับ 10 วินาทีนะครับ ก็ ลากมาฝั่งนี้นะครับ จะปลดอยู่ที่ 10 นะครับ วินาที นะครับ เส้นนี้จะเป็น curve เนี่ยครับ เส้นนี้นะครับ ที่มันโค้งๆนะครับ เส้นต่ำเนี่ยครับ จะเป็น curve minimum นะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็น maximum ก็คือเวลาในการปลดวงจรนะครับ เวลาในการปลดวงจร จะอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็คือถ้าเป็นตัวนี้ก็จะ 10 วินาทีจนถึง 40 วินาทีนะครับ มานี้นะครับ กระแสไหลเกิน 2 เท่า นะครับ ของ curve C เนี่ย จะใช้เวลาในการปลดวงจร 10 ถึง 40 นะครับ วินาที โอเคนะครับ แล้วทีนี้ เราจะเลือกใช้ curve ไหนดีนะครับ สมมุติว่าเป็นโหลดมอเตอร์ก็แล้วกันนะครับโหลดมอเตอร์ โหลดมอเตอร์เนี่ยครับ ตามธรรมชาติของมันนะครับ มันจะ ดึงกระแสนะครับ ขณะสตาร์ทเนี่ยสูงนะครับ น่าจะประมาณ 4 ถึง 8 เท่านะครับ ก็แล้วแต่ ชนิดของมอเตอร์นะครับ I เนี่ยของมอเตอร์ จะ ดึงกระแสสตาร์ทนะครับ เริ่มต้นประมาณ 4-8 เท่านะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็มาดูนะครับ จำนวนเท่านะครับ 4-8 เท่าของมอเตอร์นะครับ 4-8 เท่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ นะครับ 4-8 เท่า อันนี้ 4-8 เท่านะ เดี๋ยวผมเขียนขึ้นไปก่อน แล้วทีนี้สมมติว่าผมพอตกราฟนะครับ พอตกราฟนะครับ กราฟมันก็จะประมาณนี้นะครับ สตาร์ทขึ้นไปนะครับ มันก็จะ ออกตัวได้มันก็จะกลับคืนมานะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้นะครับ สมมติว่าเราเลือก Circuit Breaker Curve A นะครับ เลือก Circuit Breaker Curve A นะครับ Circuit Breaker Curve A เนี่ย มันจะปลดวงจรขณะสตาร์ท นะครับ โอเคไหมครับ ถ้าเราเลือก Curve B ล่ะครับ Curve B มันก็จะปลดวงจรขณะสตาร์ทเช่นกันนะครับ ก็คือ กด สวิตช์สตาร์ทปุ๊บ มันจะปลดวงจรทันทีนะครับ ไม่ถึงวินาทีนะครับเนี่ย 0.02 วินาที นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า curve นะครับ มันทับนะครับ curve ของกระแสมอเตอร์เนี่ยครับ มันทับ curve ของ เบรกเกอร์นะครับ โอเคไหมครับ ถ้าเราเลือก curve C นะครับ curve C ปลดวงจรไหมครับ มันจะเริ่มปลดวงจรนะครับ เริ่มปลดวงจร จาก 5 ถึง 10 เท่านะครับอย่างเงี้ยมันก็ปลดเช่นกันนะครับ ปลดวงจรเช่นกัน โอเคไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราเลือก curve D นะครับ curve D ปุ๊บ curve กระแสของมอเตอร์เนี่ยครับ มันยังไม่ถึงพิกัดของ มันยังไม่แตะ curve ของ เบรกเกอร์ curve D นะครับ มอเตอร์ก็สามารถ สตาร์ทออกตัวได้นะครับ แล้วก็ใช้ curve D นะครับ โอเคไหมครับ ใน curve K เนี่ย curve K มันจะอยู่ที่ประมาณ8ถึง8เท่าถึง12เท่านะครับ ระหว่างนี้นะครับ curve K อันนี้ผมให้เป็น curve K นะครับ curve K จะอยู่ตรงนี้นะครับ curve K นี่จาก8ถึง12เท่านะครับ curve K นะ เราใช้ curve K ก็ได้ครับ curve K นะครับ จะสามารถสตาร์ทมอเตอร์ออกได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ แล้วทีนี้นะครับ curve เนี่ยครับ <coughs> curve overload นะครับ ของ ABCD เนี่ย มันจะทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ครับ จุดนี้ครับ เห็นไหมครับ จุดนี้ 1.13 ถึงเท่าไหร่ครับ 1.45 เท่า หมายความว่ายังไงครับ สมมุติว่านะครับ ผมซื้อ circuit breaker นะครับ ขนาด 10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์นะครับ ใช้โหลดนะครับ ใช้โหลดปกตินี่แหละ มันจะเริ่มปลดวงจรที่กี่แอมป์ครับ ถ้าเราซื้อเบรกเกอร์นะครับ CB นะครับ 10 แอมป์นะครับ จะ 1.13 เท่าถึง 1.45 เท่าครับ ถ้า 1.13 เท่านี้จะเป็น 11.3 ถึงเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมคูณให้ดูนะครับ 14.5 แอมป์นะครับ ก็คือเราซื้อเบรกเกอร์ 10 แอมป์มาเนี่ยครับ curve ไหนก็แล้วแต่นะครับ A B C D เนี่ยตำแหน่งปลดวงจรโดย bimetal เนี่ย มันจะปลดวงจรอยู่ที่ 11.3 ถึง 14.5 แอมป์นะครับ ของพิกัดกระแส circuit breaker 10 แอมป์นะครับ ถ้าพิกัดกระแส 11 แอมป์เนี่ยครับ มันจะไม่ปลดวงจรนะครับ โอเคไหมครับ มันจะปลดวงจรตั้งแต่ 11.3 ถึง 14.5 นะครับ มันถึงจะเริ่มปลดวงจรนะครับ แต่อยู่ใน range นี้นะครับ ช่วงนี้ที่มันจะปลดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลือกกระแสที่สูงๆนะครับ ซื้อ 32 แอมป์อย่างเงี้ยครับ กระแสเริ่มปลดมันเท่าไหร่ครับ 32 คูณเท่าไหร่ครับ 1.13 ครับ กระแสเริ่มปลดมัน 36 แอมป์เลยนะครับ เริ่มปลด 36 แอมป์เพราะฉะนั้นนะครับ มันจะไปโยงไปถึงนะครับ การเลือกพิกัดกระแสสายนะครับ สายคุณที่เลือกนะครับ ต้องมากกว่านะครับ มากกว่า 36 แอมป์นะครับ เพราะว่า curve เนี่ยครับ มันไม่ได้แตะที่0นะครับ ไม่ได้แตะที่ 100% นะครับ มันจะลอยอยู่ที่ 1.13 เท่านะครับ เราก็ควรเลือกกระแสของสายเนี่ยครับ ให้มากกว่า พิกัด นะครับ 1.13 เท่านะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ curve K ก็จะประมาณนี้นะครับ curve K 8ถึงประมาณ 12 นะ ถ้า อันเนี้ยประมาณ 12 ก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็น่าจะหมดนะครับ เกี่ยวกับ curve นะครับ ตามที่กล่าวมานะครับ แต่มีข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะครับ สังเกตก็คือนะครับ ถ้ายิ่งนะครับ ยิ่งกระแส เกินพิกัด เปอร์เซ็นต์สูงขึ้นเนี่ยครับ จะใช้เวลาในการปลดวงจรนี้เร็วนะครับ เช่นปกติ curve C นะครับ กระแสเกิน 2 เท่านะครับ ก็คือ 200% นะครับ จะปลดอยู่ที่ 10 วินาทีนะครับ ถ้า กระแสเกิน 4 เท่านะครับ 4 เท่าก็คือจุดนี้นะครับ จะใช้เวลาในการปลด 2 วินาทีนะครับ ก็คือมันจะเร็วขึ้นนะครับ โอเคไหมครับ ยิ่งสูงก็ยิ่งเร็วนะครับ ถ้า 5 เท่ายิ่งเร็วเลยนะครับ ก็คือขึ้นมา ถ้า 5 เท่าปุ๊บขึ้นมานี่ทิปทันทีเลยนะครับ ไม่ถึงวินาทีแค่ 0.015 อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ให้จำไว้ว่านะครับ ถ้าเป็น circuit breaker อย่างเงี้ยครับ curve มันจะมี curve บอก เป็น curve เนี่ย จำไว้เลยครับว่า มันจะไม่ปลดวงจร ที่ 100% นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณซื้อเบรกเกอร์มา 10 แอมป์อย่างเงี้ย แล้วกระแส 10 แอมป์ 11 10.5 10.1 เนี่ย มันจะปลดวงจรไม่ใช่นะครับ มันจะหน่วงเวลาไว้อยู่นะครับ ถ้าไม่ถึงพิกัด จำนวน ที่มันปลดเนี่ยครับ 1.13 ถึง 1.45 เนี่ย มันก็จะไม่ปลดวงจรนะครับ ถ้าเราออกแบบสาย พอดีเป๊ะอย่างเงี้ย เวลามันมีปัญหามาเนี่ยสายมันจะร้อนนะครับ ไหม้บ้านได้นะครับโอเคมันจะมีปัญหาทีหลังนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ก็ เผื่อเป็น ความรู้นะครับ ช่างนี้ควรรู้นะครับช่างส่วนใหญ่เนี่ย เขาไม่ค่อยคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับ ก็คือต่อไฟใช้ติดก็คือเอาเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ ก็ ดูไว้เป็นความรู้นะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม